สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมาเซ็ตตัวให้น้องจำปานะคะ เพราะว่าถ้าอาบน้ำน่าจะแห้งไม่ทันนะคะ เซ็ตตัวให้น้องจำปาแล้วจะแต่งตัวนะคะ วันนี้จะพาน้องไปหาหมอนะคะเดี๋ยวเซ็ตให้ลูก เดี๋ยวแม่เซ็ตให้ เซ็ตตัวเซ็ตหน้าเซ็ตตาทำความสะอาดนะลูกนะ ทาแป้งสวยๆนะจ๊ะ อืมทาแป้งสวยๆลูก เซ็ตเนื้อเซ็ตตัวหน่อย จะไปหาคุณหมอ จะพาไปหาคุณหมอว่า น้องจำปานี้ทำหมันได้หรือยังนะคะเนาะ ว่าจ๋า นี่ หูดำหรือเปล่าหน้าดำหรือเปล่าเนี่ย หน้าดำไหม หน้าดำไหม หน้าดำหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เซ็ตให้ สวยๆหน่อย สวยๆหน่อยลูก จะไปหาคุณหมอต้องแต่งตัวสวยๆนะ หนูต้องทาแป้งหอมๆนะลูก เซ็ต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 หน่อย สกปรกแล้วนี่ สกปรกแล้วนี่ โอ้ ขนก็เปลี่ยนสีนะเนี่ย ขนก็เปลี่ยนสีนะเนี่ย เดี๋ยวเซ็ตผ้าแห้งก่อน เซ็ตด้วยผ้าแห้งเนาะ ต้องกลัวนะ ต้องกลัวนะลูกนะ แม่กลัวหนูจะท้องนะคะ จะพาไปหาหมอถามหมอก่อนว่าพร้อมทำหมันหรือยังนะคะ เพราะว่าแม่ดาก็จำไม่ได้ว่าเอาน้องเข้ามาเลี้ยงนั้นได้กี่เดือนแล้วนะคะ เอาน้องเข้ามาเลี้ยงนี้ได้กี่เดือนแล้วนะคะเนาะ ทาแป้งสวยๆนะลูกนะ หนูหน้าตาดีไหมเนี่ยฮะ หนูหน้าตาดีไหมหนูสวยไหม สวยไหมลูก อืมหนูสวยแล้วหนูสวยแล้ว หืม ไม่ต้องกลัวนะ ต้องกลัวนะจ๊ะ เปิดพัดลมใส่เดี๋ยวก็แห้งแล้วนี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็แห้งแล้ว จะกลัวทำไมฮะ กลัวน้ำทำไมหนูเป็นแมวยุคใหม่หนูไม่กลัวน้ำแล้ว หนูเป็นแมวยุคใหม่หนูไม่กลัวน้ำแล้วหนูต้องอาบน้ำนะ หนูต้องอาบน้ำนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทาแป้งก่อนทาแป้งแล้วก็ใส่เสื้อสวยๆไหน ดูสิ ไหนดูสิเดี๋ยวแม่ทาแป้งให้ อืมอืม โหหอมเลยทีเดียว ไหนไหนไหนสวยหรือยัง อืมสวยหรือยัง สวยหรือยังคะ ทาแป้งแล้วก็ใส่เสื้อนะ เดี๋ยวทาตรงนี้ลูก เดี๋ยว ใส่เสื้อใส่เสื้อไหนเสื้อตัวเล็กหรือยังเนี่ย เล็กไปหรือเปล่าในเสื้อเนี่ยฮะเดี๋ยวดูสิ ใส่เสื้อก่อน โอ้แต่งตัวจะไปหาหมอนะคะ อืมนี่ อ่ะเสร็จแล้ว ไหนสวยยังสวยยัง สวยยังหนูสวยยัง สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวยแล้วหนูสวยแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปหาหมอก่อน พาน้อง แล้วนะคะน้องจำปาอยู่ไหนนะคะ นี่น้องจำปาอยู่นี่นะคะน้องจำปา กลัวนะคะตกใจนะคะตกใจกลัว เอ๊ะแม่จะพาไปไหนเนาะ แม่จะพาไปไหนเนาะร้อง พร้อมนะคะพร้อมทำหมันแล้วนะคะเพราะว่า แม่ดาพาไปชั่งแล้วได้สองกิโล กว่านะคะเนาะสองกิโลกว่านะคะ ก็พร้อมที่จะทำหมันได้แล้วนะคะน้องจำปาเนาะ เดี๋ยวจะนัดคุณหมอนะคะให้ถามไป จะโทรไปปรึกษาคุณหมอว่าพร้อมทำวันไหนนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอนัดเนาะพร้อมทำวันไหนให้คุณหมอนัดเราจะได้ไม่ต้องไปหลายเที่ยวนะคะ เพราะว่ามันต้องได้งดน้ำงดอาหารนะคะเนาะ พาน้องไปทำหมันนะคะ โอ้ยอยู่ในกระเป๋านะคะอย่าร้องนะลูก ไปกลับถึงบ้านละ เดี๋ยว โทรไปให้ให้คุณหมอนัดก่อนเนาะ กลับมาแล้ว นี่ น้องจำปา น้องจำปากลัว เดี๋ยวแม่ปลดอันนี้ออกก่อนลูก แม่ก็เอาเอา เข็มกัดล็อกไว้เนาะกลัวน้องจะ กระโดดออกนะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ ระหว่าง ขับรถไปนะคะ ก็เลยเอาเข็มกัดนะคะ กัดไว้ไม่ให้เขาออก เขาอาจจะกลัวนะคะแม่ดาก็เลย ปลอบใจเขาว่าไม่ต้องกลัว แม่ไม่ได้พาไปไหน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้มันได้สองโลก่อนเนาะให้น้องให้น้องเขาโตถึงสองโลก่อนนะคะ ก็ได้สองโลพอดีเลยนะคะนี่ เห็นตัวเล็กเนี่ยหนูก็สองกิโลแล้วนะคะ พร้อมทำหมันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณเหมียวเล็กนะคะ ที่จะออกค่าทำหมันให้น้องนะคะ เนาะ หนูจะได้ไม่ต้องมีลูกนะคะ ไปแล้วตกใจไหมลูก ตกใจไหม ว่าไงตกใจไหมลูกหนูต้องหนูต้องงดน้ำงดอาหารนะลูกนะนะ หนูต้องงดน้ำงดอาหารก่อนนะก่อนจะไปทำหมันนะ อ๋อ ง่วงนอน ง่วงนอนนอนซะลูก คงกลัวล่ะ ว่าทำไม เอาใส่กระเป๋าทำไมเอาหนูใส่กระเป๋าเนาะหนูก็คงกลัวนะจ๊ะ หนูไม่ต้องกลัวนะลูกนะ รับ หนูโตเป็นสาวแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีเร็ว สวัสดี เอฟ ซี หน่อยอ่ะกินละจะไปกินละ จะกินอาหาร แอวทำไม หืมแอวทำไม หิวนมละสิ ดูดูทำท่าหิวนม เขาอยากกินนม เนาะจำปา อยากออก อยากออก เขาอยากจะเปิดประตูแล้วนี่ดูเขามองดู มองดูเอาเอาเสือกมัด